สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันนะฮะทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับ กับการนำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับของ ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีออกมาประชาสัมพันธ์ออกมาแบ่งปันนะครับ วันนี้นะครับผมถ่ายทอดสดนะครับในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 นะครับ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็ผมขออนุญาตรันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะติดภารกิจนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังทาง YouTube ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีข่าวสารอยากประชาสัมพันธ์นะครับ ถึง ผู้ที่ศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ เพราะว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ มีประวัติและความเป็นมาที่ชัดเจนครับ พระสมเด็จนะฮะจะต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ มี หลักฐานนะครับที่ระบุได้ว่าพระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนั้นเป็นพระแท้ทันยุคนะครับ ทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเนี่ยมีทั้งคัมภีร์ใบลานนะครับ กระดาษไทยขาวไทยดำนะครับ รวมถึงแม่พิมพ์ที่ใช้ในการกดพิมพ์นะครับ ทดลองพิมพ์นะครับ มีหลายแสนองค์นะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหีบอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งในการเปิดหีบนะครับ พระที่จัดอยู่ในหีบเนี่ยมีการวางเป็นระเบียบนะครับ ซึ่งพระเนื้อผงก็เป็นเนื้อผงไปนะครับ จะมีการแยกส่วนอย่างเป็นระเบียบนะครับ จะไม่นำสิ่งต่างๆเข้าไปปนข้างในหีบนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองได้เห็นมาแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะขอฝากประชาสัมพันธ์ตรงจุดนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ย นะครับ เชื่อถือในเรื่องของประวัติและความเป็นมานะครับ ที่มาที่ไปนะครับ หลักฐานที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ พอดีภาพมันค้าง โอเคนะครับ ขออนุญาตนะครับ <coughs> ขออนุญาตเซต iPad นิดนึงนะครับ โอเค งั้นไม่เป็นไรนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปให้ทุกท่านได้รับชมในส่วนขององค์พระนะครับ ที่นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้นะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง บอกได้เลยว่านะครับ วันนี้นะครับผมนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ ซึ่งทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเนี่ยตั้งมูลค่าไว้สูงมาก วันนี้นะครับผมได้รับมอบมาจำนวนหนึ่งที่จะนำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ทางศูนย์ตั้งพระรุ่นนี้ไว้นะครับ ขั้นต่ำที่ 1 ล้านบาทขั้นต่ำนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมจัดมานำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านผู้ชม ท่าน FC ท่านสมาชิกทุกๆท่าน ที่มีความศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆังกุท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยซึ่งหลายๆท่านนะฮะได้รับพระไปแล้วทุกท่านต่างมีความสุขครับ พระแท้นะครับต้องมีพุทธคุณครับ ไม่ว่า สถาบันใดนะครับที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ท่านสามารถที่จะนำพระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินไปตรวจสอบได้เลย พระของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเป็นพระที่ทันสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีอธิษฐานจิตอย่างแน่นอน ทุกๆองค์ที่ผมนำออกมานะครับ ผมบอกได้เลยว่าท่านได้พระที่มีพุทธคุณสูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นพระแท้ที่ทันยุคสมเด็จพระจันทร์โตจริงๆนะครับ ในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบนะฮะผมสำหรับผมเองส่วนตัวนะครับ ในฐานะที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ผมเองขอเป็นกลางนะครับ ผมจะให้คะแนนในเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจเนี่ยเพียงแค่ 10% เท่านั้น ส่วนที่เหลือนะครับต้องเชื่อถือในเรื่องของประวัติ แม่พิมพ์ ทดลองพิมพ์นะครับ ถ้าเราไม่เชื่อในแม่พิมพ์ทดลองพิมพ์นะครับ ไม่เชื่อในมวลสารที่ใส่ลงไปประวัติและที่มานะครับ ถ้าเราเชื่อเพียงแค่กระบวนการตรวจสอบเนี่ยเชื่อถือได้เพียงแค่ 10% เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องนะครับให้ความเชื่อถือในเรื่องของหลักฐานนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องมือเนี่ยบางครั้งในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบเนี่ยนะครับผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ มีการส่งพระที่ เขาเรียกว่าไม่ถึงยุคเข้าไปตรวจนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องทางก็ฝากถึงทางบริษัทที่ทำการตรวจสอบนะครับ ก็อาจจะต้องฝากพิจารณาให้ดีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการตรวจสอบนะครับ หรือไม่ผ่านนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องดูที่พลังพุทธคุณเป็นหลัก ผมเชื่อได้ว่าต่อไปนะฮะในส่วนของ พลังตรงนี้เนี่ยการตรวจสอบนะครับ สามารถที่จะยืนยันได้นะครับ เพราะตอนนี้พระที่ไม่ถึงยุคเนี่ยออกมาเยอะมาก และพระที่ไม่ทันสมเด็จพระจันทร์โตคาบเกี่ยว แต่เป็นยุคของหลวงปู่นาคก็เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่จะเป็นตัวการันตีว่าองค์นี้ทันหรือองค์นี้ไม่ทัน นอกเสียจากประวัติและความเป็นมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพเข้าไปอยู่ในส่วนขององค์พระที่จัดเตรียมมาในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมถือโอกาสนะครับนำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับมูลค่าหลักล้านผมบอกเลยว่านี่คือพระสมเด็จที่มีมูลค่าหลักล้านเพราะว่าผู้แกะแม่พิมพ์คือท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในปี 2409 มีแม่พิมพ์ชัดเจนมีทดลองพิมพ์ที่ระบุถึงพ.ศ.ในการจัดสร้างมวลสารครบพระชุดนี้นะครับมีมวลสารในเรื่องของชุดเบญจภาคีนะครับครบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระลอดลำพูนพระผงสุพรรณนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับแล้วก็พระสมเด็จนางพญา นี่คือเขาเรียกว่าพระเบญจภาคีจริงๆนี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับวันนี้ผมได้รับมอบมาจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่เห็นคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าท่านโชคดีสำหรับท่านใดที่บูชาพระชุดนี้ท่านก็โชคดีครับเพราะนี่คือพระมูลค่าต่อไปเนี่ย รับรองได้นะฮะ พุทธคุณนี่เต็มเปี่ยมส่วนมูลค่านะครับขึ้นอยู่กับผู้ที่ครอบครองนะครับ นี่คือพระมูลค่าหลักล้านที่นำออกมาแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพระชุดนี้ผมมีแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับให้ทุกท่านได้ ร่วมบูชานะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นคำว่าร่วมบูชาแล้วกันนะฮะเพราะว่า ร่วมบูชานะครับ ให้ร่วมบูชาที่ นะครับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาท สำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับวันนี้ก็สามารถที่จะ ร่วมบูชาได้เลยนะครับที่ 10,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับผู้แกะแม่พิมพ์คือท่านหลวงวิจารณ์เจรนัย นะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนำตัวอย่างเพียงแค่3องค์นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวก็จะนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ด้วย นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่อยากจะบูชาพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นนี้นะครับท่านสามารถที่จะ สแกน QR Code นะครับ ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ นะครับให้ มันจะเด้งเข้าไปใน LINE แอด นะครับของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีนะครับท่านก็สามารถที่จะส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวทางศูนย์จะส่ง เบอร์บัญชีไปให้ท่านก็โอนเงินเข้ามานะครับ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้มีประวัติชัดเจนนะครับ เป็นพระที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีได้รับสมณศักดิ์เป็น สมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้วนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ หลายๆท่านบอกว่าตอนที่เป็นหนุ่มท่านคงมีพลังจิตเยอะจริงๆแล้วนะครับยิ่งนานยิ่งพลังจิตเยอะครับ เพราะฉะนั้นพระใน ยุคของปี 2409 ถึง 2415 เนี่ยนะครับถือว่าพุทธคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมนะครับเพราะว่าท่าน มีพลังจิตที่แก่กล้านะครับสำหรับชุดนี้นะครับท่านใดที่ต้องการนะครับที่อยากจะร่วมบูชานะครับผมมีนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นล็อตละ3องค์แต่สำหรับตัวอย่างนะครับชุดนี้เนี่ยให้โชว์แค่3องค์เท่านั้นเราไม่ได้ให้เลือก นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูรุ่นถัดไปนะครับวันนี้ช่วงนี้เนี่ยภายในเดือนนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นให้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้รับชมองค์ที่1ก่อน เนื้อองค์นี้ขาวแห้งนวลนะครับ บอกได้เลยนะครับท่านใดชอบนะครับ องค์นี้ก็แจ้งความประสงค์มาได้นะครับ นี่คือองค์ที่2นะครับ เนื้อจริงๆนี่แตกลายสังคโลกนะครับมีสีเหลืองๆที่ท่านเห็นนะฮะคราบขาวๆเนี่ยเป็นคราบปูนนะครับแล้วก็ผงเกสรที่ถูกขับออกมา อันนี้เป็นพระมูลค่าหลากหลายล้านนะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับสร้าง ปี 2409 นะครับ ถือว่า มวลสารเนี่ยครบนะครับหอยนี่ใช้เป็นหอยเบี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นหอยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ผมบอกได้เลยว่าชุดนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการที่จะครอบครองนะครับ พระเก่าก็ต้องมีนะฮะมี สภาพแบบนี้นี่หาตามท้องตลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นพระที่มีความบริสุทธิ์มากนะครับวันนี้นำพระ มูลค่าหลักล้านนะครับมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ครอบครองนะครับ คือผมอยากให้ทำตามเจตนารมณ์ของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีจริงๆนะครับที่นำพระแท้ ที่ทันท่านนะฮะมาให้ทุกท่านได้บูชานะครับไม่อยากให้ท่านไปแขวนปูนก้อนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนก็จริงนะครับแต่ว่าผ่านอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแต่อันนี้คือสิ่งที่เป็นมงคลอันสูงสุดนะครับ ผมเองนะฮะในฐานะผู้แทนศูนย์นะครับ ถ้าไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของจริงนะครับผมคงไม่ เสียเวลามาทำแน่นอนนะครับ ผมเองก็ อยู่ใน นะครับในส่วนของ SCB นะครับมา 18 ปีนะครับก็ศรัทธาในล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นะครับก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า <coughs> สมบัติเขาเรียกว่าอะไรนะฮะของแผ่นดินนะฮะแบงก์สยามกามาจลก็ถือว่าเป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเราก็อยู่มา 18 ปี นะครับตอนนี้ก็ <coughs> ยังบริหารทีมอยู่นะครับ ก็ยังไง หลังจากที่ได้เข้ามาศึกษาข้อมูลของจริงนะครับ นี่แหละครับนี่คือของจริงแท้ๆนะครับที่อยากให้ ทุกๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้ครอบครองพระสมเด็จที่มี พลังพุทธคุณ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับผมเองก็สามารถที่จะตรวจสอบพลังหยินหยางได้ นะครับซึ่งพระที่ ของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเนี่ยพลังสูงมากครับทุกองค์เลยนะครับพอเราสามารถที่จะตรวจสอบได้เนี่ยเราก็ เรียกได้ว่า นอกจากประวัติและความเป็นมาแล้วนะครับพอเรามาตรวจสอบได้เนี่ยก็มีความ นะครับทวีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ว่านี่แหละนี่คือของจริงจริงๆนะครับที่ทุกท่านได้ครอบครองไปนะครับ ก็มีมอบให้จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนะครับก็สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความเข้ามาว่าขอร่วมบูชานะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ พระประธานอู่ทอง1องค์ครับนะครับเดี๋ยวผมจะ คัดสวยๆไปให้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับพระอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ อ่ะคราวนี้ผ่านไป1รุ่นแล้วนะครับสำหรับในส่วนของพิมพ์อู่ทอง
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ